ได้
กูนะถ้าว่าไม่เปิดตู้ให้กูอย่ากูขึ้นรถไปเลย
เลยที่ เปิดให้ไม้ต่อเดียวเปล่า
เปิดเรียบร้อยแล้ว
แค่พิษติ
ทุกคนมันต้องเอาใจครูเพมเข้าใจป่ะแกมันว่า ปิดนะ ไปต่อไปต่อไปกันนั้นไปเลยออกไปเลย
กัน ไปจริงป๋า
ออกไปเลย
ไปเร็ว
ไปเลยเล่ดิมันตอนนี้มันรับตากับใคร อย่าหอมใช่แล้วให้ไปกับไปจริงจริง ต้องมารับกู ต้องมารับอ๋อจอด ประตูประตู ประตู
แล้วลุงทำไมได้เยอะ
แล้วมึงปิดใช่อะตู้เด็กเลยใจ
ไม่ปิด
แหม ไม่ได้เหลืองได้เลย
ขึ้นเวทีแล้ว จริง ไปเจ้ารถวันนู้นนำลากไป